10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
นักเรียนคะวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพื่อนๆใหม่มาแนะนำนะคะแนะนำตัวให้เพื่อนสิ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวธนพรใจเมือง ชื่อเล่นชื่อวา เรียกวาเฉยๆก็ได้นะ
ไปนั่งที่ได้ค่ะ เราก็รู้จักเพื่อนใหม่แล้วนะ
เราขอนั่งด้วยนะ
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ
ไปพวกมึงเข้าน้ำมีของดี
ไปทำไมวะเออจริง
ไม่หรอกงั้นเดี๋ยวมา
เสียนวะเสียนวะ เชี่ยบุหรี่หายไปไหนวะ หามุมไหนก็บ่เจอ หวังว่าคนที่เจอ ไม่ใช่คุณนะเว้ย
นี่แกสูบบุหรี่เหรอฮะ
ไม่ต้องยุ่ง
อ้าวไอ้ลูกเวน เฮ้ย
พ่อแก เรามีเรื่องจะมาปรึกษา พอดีว่าเมื่อคืนน่ะ เราทะเลาะกับพ่ออะเรื่องบุหรี่ของแต้มอะที่เราเก็บไว้ มันอยู่ในกระเป๋าของเราอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดี
ลองสูบไหมเพื่อจะดีขึ้น ลองดูก็ได้ไม่เสียหายด้วย อ๋อ
ว่าแกสูบบุหรี่เหรอ
ใช่ แกลองไหม
ไม่เป็นไร เรากลัวพ่อแม่เสียใจ
นี่เธอ เธอสูบบุหรี่เหรอ
เปล่าค่ะครู หนูเก็บได้
หลักฐานคาตาขนาดนี้ ไปกับฉัน
ครูจึงพาพวกนั้นเข้าไปในห้องปกครอง จนทำให้เรื่องถึงหูพ่อของวา พอเขากลับบ้านก็ถูกพ่อต่อว่า เขาก็เดินเข้าไปในห้องแล้วไปนั่งทบทวนตัวเอง และเริ่มเข้าใจในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น และเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองให้ตั้งใจเรียน เพราะอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะจบม.6 แล้ว หลังจากนั้นเขาก็เข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างที่หวัง เขาทำให้พ่อมีความสุข และเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
บุหรี่ไหนวะ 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 แกสูบบุหรี่เหรอฮะ
3, 2, 1.
แกสูบบุหรี่เหรอ
Wow.
Goal!